สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอายะ ต้อนรับเข้าสู่สวนนานาฟาร์มค่ะ
สวัสดีค่ะอายะ วันนี้จะพาลุงปอนมาดูอะไรคะ
วัวค่ะ
มาดูวัวเหรอคะ วัวพี่อายะมีกี่ตัวคะ
เจ็ดตัวค่ะ
มีเจ็ดตัวเหรอคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูวัวกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะหกโมงแล้วค่ะ ไปไปดูวัวกินอาหารช่วงเย็นปะ นี่นะคะ อันนี้พี่อายะให้อะไรวัวอยู่คะ
หญ้าค่ะ
โอ้หญ้าเหรอคะ ทางเราได้ปลูกเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อ แล้วก็มีอาเอกไปเกี่ยวหญ้าให้วัวนะคะ ได้มาเต็มรถเลยนะคะ ทางนู้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ป่าเดี๋ยวเราไปเดินดูวัวกันนะคะ ช้าๆนะคะ ในคอกนี้มีกี่ตัวครับพี่อายะ
เจ็ดตัวค่ะ
เจ็ดตัวนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ โอ้ ป่ะ เฮ้ย รู้สึกว่าตอนที่แล้วที่ลุงปอนถ่ายคลิปมีหัวแค่หกตัว วันนี้มีมาเพิ่มใหม่หนึ่งตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ตัวสีขาวนู่นใช่ไหมคะ สีขาวนู่นใช่ไหมคะ ตัวเล็กนู่นกำลังขโมยหญ้ากินอยู่ในรถเลยค่ะ โอ้ นี่นะคะ มาใหม่ใช่ไหมคะพี่ยะ
ค่ะ
กำลังกินหญ้าเนี่ยคะ นี่หญ้าเราปลูกเองที่ฟาร์มเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ แสดงว่าช่วงนี้หน้าร้อน แต่เรายังมีหญ้าที่จะให้วัวกินอยู่ เพราะเราปลูกเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยววันหลังเราจะพาไปดูแปลงหญ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรง ตรงท้ายสวนเนาะคะเนาะ นี่นะคะวัวกับพี่อายะกำลังกินอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวพี่อายะลองไปเดินดูทางนู้นสิคะ นี่ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะพี่ยะ นี่ก็อีกหนึ่งตัวค่ะ นี่ครับ ตอนนี้อัปเดตหน่อยนะครับ กลับมาที่ฟาร์มแล้วนะครับ น้องโมจินะครับ วัว แปดเดือนนะครับ นิดหน่อยเก้าเดือนแล้วนะครับ น้องโมจิเป็นลูกของ พ่อจ็อกกิ้งนะครับ แม่เป็นลูกกุลิตนะครับ จะสังเกตเห็นว่า body ยังไม่ใหญ่มากนะครับ แต่เรื่องกล้ามเนื้อเนี่ยมาค่อนข้างดีนะครับ นะครับ น้อง โมจินะครับ วันนี้ก็อัปเดตให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ว่า กลับมาแล้วนะครับ น้องโมจินะครับ นี่ครับส่วนนี้เป็นแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าที่ปลูกไว้ที่ ฟาร์มของเรานะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่วัวกินหญ้านะครับเนาะ น้องอายะหันมาหน่อยค่ะ ถ้าสนใจมาดูอาหารวัวได้ที่ไหนคะ ร้านอะไรคะ
และนานาฟาร์มค่ะ
โอ้ นานาฟาร์มตั้งอยู่ที่อำเภออะไรคะ
จอมพระค่ะ
อำเภอจอมพระจังหวัดอะไรคะ
สุรินทร์ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่ร้านจำหน่ายอะไรคะ อาหารอะไรคะ อาหารวัว
อาหาร อาหารวัว
มีอาหารปลาไหมคะ
มีค่ะ
มีอาหารไก่ด้วยนะคะ อ่าไม่เอาลูกไม่เอาอ่ะสวัสดีค่ะลูกค้ากันเร็ว